ขี่ลา
เออขี่รถขี่ลาไม่ได้นะ
ไปขี่ได้วันนี้เราไปไหนเราแต่ของที่เราจะต้องการ
อืม ครับ
บอกเขาหน่อยเดี๋ยวนี้นะไปไปตลาดไปเลย แต่ก็ไม่อยากให้ขี่ขับขี่ไปเดี๋ยวนี้สิ
นี่ไปสะดุดสะเดอะเนาะใช่
ป้าก็เป็นคน ช่วยกันนะ
เหมือนเจ
เรา
อย่างเจ๊อะไรอ่ะเจ๊น้องเจ๊แหววพี่เจ๊แหววอ่ะเนาะ
ใช่
เออน่ะรู้เลยน่ะ ไปเลยแล้วก็ป้า จิ๋มมันเนาะเอ้ยแม่ว่าจิ๋มอ่ะ เจ๊อะไร แม่ครูจิ๋มอ่ะ ซื้อรถให้ใหม่อ่ะแล้วก็พี่โดนอ่ะเนาะใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ปลาลุ้นนะปลาลุ้นน่ะ
ลง
เออ เราซื้อรถให้ใหม่แล้วขี่ยังไงรถใหม่อ่ะขี่คันเก่าก็ไม่เป็นไงเนาะ
ใช่ลง
เออ เหียอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยปีเนี้ย
เนี่ย85แล้ว
85
เนี่ย
เออ
เกิดพ.ศ. 2479
479เนาะ เออ
เกิดสามแผ่นดิน
สามแผ่นดินนะเนาะ
เกิดรัชกาลที่7
<laughs> เออ7
แล้วก็เรียนหนังสือ
8 9 10
รัชกาลที่8
สี่แผ่นดินเนี่ยสี่แผ่นดินนั่นเนี่ย สามอ่ะรัชกาลที่ 7 สี่ดิ
สี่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  สี่อย่างนี้
เออสี่แผ่นดินดิ รัชกาลที่7นี่ยังอยู่ ลำไพพันนีอ่ะเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อะไรนั่นน่ะพ
คือ
ระ
ตอน มีแต่ไก่มีอะไรรายการ
เออ คนอายุ85ตัดผมเนี่ยหาไม่มีแล้วนะประเทศไทยเนี่ย
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
มีคนนี้คนเดียวสวมแถมไม่ใส่แว่นอีกแหมเอ้ยดู บอกสายตากลับอ่ะเนาะ เนี่ย ผู้ใหญ่พิงอรัญญาเนี่ย ตำบลวันยาวหมู่2ตำบลวันยาวเนี่ยอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
ลงเขาได้นะ
เนี่ย ผมไปลงคลิปไว้ เป็นให้ลูกให้หลานได้ดูในภายหลังไม่มีใครทำอ่ะ
ไม่ครับนะ
เออมีใครทำเอาเนี่ยผมคนเดียวเนี่ยผมทำให้หมดนะคนแก่ท่านนะ
แล้วเราทำอะไรก็ดูแล้ว
งานศพ
คนเยอะที่ทางคนก็ดูก็เป็นไงบ้าง
อืมใช่เนาะ
เห็นเหมือนไหมเหมือน
เออ
อะไรไหม
เออเนี่ยนะมันแวบเลยนะตัดผมเนี่ยเนียนเลยเนี่ย เราเป็นลูกค้าท่านมาหลายนั่นแล้วหลายควายแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก่อนไม่เคยตัดหรอกมาตัดเนี่ยนะก่อนนี้ เป็นทหารก็ตัดในค่ายเองเหีย หลังจากปลดเกษียณแล้วเนาะ เราเกษียณก็มาใช้บริการที่นี่แหละ ตัดกันไป อืม
ไม่ตัดอะเรามันไม่ได้เหมือนใจว่า ให้นิดนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะตัดพอดูได้
อืมอืม ครับพอดูได้ก็ถือว่าสวยนะเคยตัดผมทหารมาแหมไม่ต้องกลัว เออ
ตัดผมทหารเนี่ยเป็นอีกเรื่องนะ
เออ
มันก็ตัดกันตั้งแต่เรียนโรงเรียนจ่า
<laughs> เนาะ
แล้วก็นายทหารก็ตัดด้วย
เออ เออนายทหารก็ตัดด้วยนะ
หัว2 บาท
เออสมัยนั้นเนาะ
สมัยนั้น
สมัยโรงเรียนพลนะ
ใช่
เออเป็นทหารด้วย
ยังไป ย้ายไปอยู่เกตแก้ว เขาก็
อืม
มีช่างตัดผมไปหลายคนแต่นั้นก็เลย
เออไปอยู่เกตแก้วเนาะ
เกตแก้ว
ไปเป็นทหารเรือ
หันเรือ
อยู่ที่ ไอ้โน่นเนาะสโมสร
อยู่นึกก่อนทีแรกอยู่กองทางการ
อ๋อ
แล้วก็ตอนหลังก็เลย เขาขอไปก็เราไปเป็นอยู่ยามอย่างเดียว
ครับ เออยาม
ก็เลย เขาก็ มีช่างตัดผมเขา
ตั้ง อืม
ขาด
ขาดนะ
แล้วเขาออกไปก็เลย
ตอนนั้นเหียเป็นยัง
กอง เป็นแล้วเมื่อก่อน
อ๋อเป็นแล้วเนาะอ๋อขาดก็เลยเราตัดตั้งงานมาจนนั่นเลยนะ
นั่นเนี่ย ใช่
เออเนี่ยเป็นทหาร
ได้
ลูกยังยืนยันอยู่เนี่ยลูกเนี่ยเป็นทหารนู่นนะ นะ
ใช่
ปี โอ้ยพศเท่าไหร่เนี่ยเหียเอ้ย จำได้ไหมเนี่ย
500
500อ่ะผมเกิดเนี่ย
500 500
เออพศ
ปีนั้นไปดีจอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจ
โอ้ครับจอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจนะโอ้500เลย <laughs> ผมยังเป็นวุ้นอยู่เหีย
ไปในต้นที่
เออ
ของที่โรงเรียนพลอ่ะ
เออเนี่ย
ไอ้ต้น ประดู่อ่ะ
อ๋อ
ยังรอไม้อยู่เลย
อืมนั่นนะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้นใหญ่ๆแล้วเนี่ย
ทีนี้ใหญ่ๆครับ
มัน50 กว่าปีอ่ะ
ครับ เนี่ยครับคนอายุ 85 นะฮะยังเป็นช่างตัดผมนะฮะมีที่เดียวนะครับตำบลวันยาวนะฮะมาใช้บริการได้ เนี่ย เนียนไหมครับเนียนไหมครับเนี่ยฮะโอ้โหสุดยอด <laughs> ขอบคุณนะครับเฮียครับสวัสดีครับ ครับผมเนี่ยขอให้อายุยืนนะครับขอให้อายุนั่นเนาะเป็นช่างเป็นขวัญใจตำบลวันยาวไปอีก <laughs> หลายๆคนมาเป็นแฟนคลับครับผมขอบคุณครับ นี่ครับแกเป็นทหารนะฮะในสมัยนั้น นี่เป็นทหาร นะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เฮ้ยหมากัดเปล่า
นี่เป็นนาย
โอ้เนี่ยฮะ เนี่ยหาดูไม่ได้อะเหียเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บเหียแป๊บนึง